ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ยังเกี่ยวกับเมืองจีนอยู่นะครับสำหรับเกมที่เราจะมาพูดคุยกันวันนี้ ทีมพัฒนาเกม Black Myth Wukong ได้เผยวันวางจำหน่ายแล้ว คือเกมนี้ครับมันเป็นเกมที่ผมคิดว่าหลายคนน่าจะรอคอยเนาะเป็นเกมเกี่ยวกับหงอคงมี teaser ออกมาได้สักพักใหญ่แล้วแหละ แล้วก็น่าตื่นตาตื่นใจมากนะครับ ซึ่งเกมเนี่ยเล่าถึงตัวที่เขาเรียกว่า 4 วานรนะในตำนานนะครับ แต่ก็ใกล้เคียงกับหงอคง ซึ่งมีหงอคงอยู่ในนั้นด้วย ก็เกมจะออกแนวเป็นตำนานจีนเลยนะครับ ล่าสุดทาง Gamesci ซึ่งเป็นผู้พัฒนาเกมนี้ครับ เปิดตัวแอนิเมชันเพิ่มเติมมาแล้ว ก็คือ Rabbit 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 เพื่อฉลองเทศกาลตรุษจีน ซึ่งดูเผินๆแล้วก็อาจจะเป็นแอนิเมชันที่แสนธรรมดาครับ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยเขาทำมาเพื่อเผยวันวางจำหน่ายครับ โดยแอนิเมชันตัวนี้นะครับมีกระต่ายที่สั่งซื้อ Black Myth Wukong มาที่บ้านทว่าหลังจากติดตั้งเสร็จเนี่ยก็เล่นไม่ได้ เพราะเครื่องมันตกยุคจนต้องทุบกระปุกไปซื้อคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่มาเล่น และก็อีกเช่นกันครับหลังประกอบคอมเสร็จเนี่ยพอจะเปิดเล่นเกมก็ยังเล่นไม่ได้ เพราะต้องรอเกมปลดล็อกในช่วงฤดูร้อนปี 2024 นู่นเลย ที่ปฏิทินบอกกันชัดๆเลยครับว่าเป็นปีมะโรง 2024 หรือก็คือปีหน้านั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าจะให้สังเขปอย่างพอประมาณเนี่ยครับ Black Myth Wukong ก็จะมีกำหนดวางจำหน่ายในช่วงฤดูร้อน ในช่วงเดือนมิถุนายนถึงสิงหาคมในปี 2024 บน PC โดยยังไม่มียืนยันนะครับ ตอนนี้ว่าจะลงเครื่องคอนโซลอื่นหรือไม่ ก็ผมจะใส่ทั้งตัวแอนิเมชันแล้วก็ตัวเกม trailer ลงไปด้วยนะครับ แต่คิดว่าทุกคนก็น่าจะรอเหมือนกันนะครับสำหรับวูคงเนี่ยสำหรับวันนี้ก็จะเป็นอัปเดตเล็กๆ น้อยๆ เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ Casual Replay ก็ขอลาไปก่อนครับ ขอให้เป็นวันที่ดี สวัสดีครับ